กันแต่ที่จริงแล้วเพิ่นไอตั้งแต่มื้อนั้นคือว่าเพิ่นสิมามื้อนั้น
เอามาติดตามรับชมรับฟังกันครับผม
อิหยังก็ แห่ยศอิหยังก็
เออแห่นนั่น
แห่อัน
แห่นไปตะตั้ง
เออไปตั้ง
อ่า
ตะตั้งวัด
เพิ่นอาจารย์บอกว่าวันที่21จะ
เออแม่น
จัดงานแห่ตาตั้ง
อ่า
มันก็มาออก21
เออ
อ่า
แล้วก็งวดนั้นที่แตก3ตัว
อืม
อืม
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
แม่น
บ่พ่อ เพื่อห้าฟ้าปิ่น
อืม
ที่เฮามานั่นแหละ
อ่า อ่า
ว่าผมบ่ค่อยฝันผมฝันติดต่อกันสองงวด
พ่อกับฟันแม่นคือกันบ่
งวดมันออก8
63
3เออ63นั่น
863ได้สามตัวเลย
อืมงวดนั่นกะ
งวด
มันไปออกล่าง38งวดที่มันออก38น่ะ
เออ
อ่า
งวดนั้นข้อยก็บอกเมียข้อยจะหาซื้อลอตเตอรี่
ป้าโท
ในบันดุงเพราะว่า
โอ้โห
เจ้า
เออ
คันเจ้าซื้อได้100ใบให้เอา100ใบเลย
ป้าโท
ในบัน เลขตัวนี้เป็นเลขล่างตัวเดียว
เออ
ที่
ซื้อ แล้วใช่ดอกนี่ใครบ่เอา
เออ โอ
ว่า
้
ป่านนี้เลขบนนั่นข้อยก็บอกว่าให้ซื้อ836เด้อ
เออ
บอกก็บ่ได้
โอ้
ป้าด
มันก็ได้
งวดที่มันได้แท้ๆนะงวดที่ถึงแท้ๆนะ
เอองวดเบิ่งหนึ่งนั่นที่มันออกหาหนึ่งนั่นเพิ่นก็ได้ไปซื้อหาหนึ่ง
เออ
เออ
ได้ตัวเดียว
โอ้
เอา
บอกซื้อหลายๆก็บ่ซื้อย่านบ่ถือพะนะ
เออ
ข้อยเลยโทรไปบอกหลานว่า
อัน อืม
แบมแนวอันหลานข่อยว่า พ่อเพียงได้เลขตัวใด
อืม
อ่ะ
พ่อเพียงได้อัน209เด้อ
ป้า
เออ
ด
มึงซื้อเอาให้มันได้แด้
โถ
โอ้
เออ
ว่าซั่นพอเลขออกมาแล้วเลยโทรไปถามนี่คือบ่แล้ว บ่แล้วย่านบ่ออกย่านบ่ถือบ่นะ
โอ้
ป้าดพี่น้องครับ
อืม
พ่อ ฝันบ่พ่อ
ต้อง ฝันให้ฟัง
เออ
เออ
ประกันว่าเลขตัวนี้100%
ป้าดโถ
นี่ว่ามันคือน้ำจานสองสอบ
เออ
เออ
บาดนี้ สองสอบเนี่ยมันสิเป็น สอบละ95บาทระหว่างเสีย
โอ้
ก็เลยว่ามันสิ180บาทเด้เนาะว่าซั่น
เออ
ก็เลยจ่ายเพิ่นไป160บาทก่อน
ครับ
ซั่นเด้ก็เลยว่าจังซี่โอ้ว่าซั่นจ่ายเงินผมบ่พอค้างไว้15บาทเนาะ
อืม
ว่าซั่น
อืม
อืม
บาดนี้ก็ พออันเลขมันออกมากัน สัตว์ ตามที่จริงผมตีแล้วล่ะตีเลข มันผันเข้ากับเลขสูตรของผม
อ่า
สันเด้
เออ
ของผมนั่นได้ 109
อืม อืม
ครับผม
ก็เลยว่าคูณสองสอบต้องเป็นสอง
โอ้
ว่าน่ะ
เออ
ต้องเป็น
อืม
เออ
209วางซี่
อืม
เออ
อันนี้ก็เลย ก็บอกผู้นั้นผู้นี้ก็บอกอยู่ดอกแต่ว่าคนน่ะส่วนน่ะคันยามเฮาให้ถือก็บ่เอา
เออ
แต่ว่าผมนี่คันผมมาซื้อเองซื้อเอง
อืม
ผมก็จะไปซื้อแต่ลอตเตอรี่เห็นบ่ล่ะ
อ่า
ผมบ่ค่อยอยากมาซื้อหวยใต้ดิน
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าคันถือมาแล้วเดี๋ยวก็ครึ่งเดียว
เออมัน
เออเดี๋ยวก็ลางเที่ยก็ตัวนี้อั้นจังซี่
หงุดหงิดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้
แต่ว่างวดนี้ก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าได้หา 23532นี่ละ
หือ
งวดนี้
เลข งวดนี้นะตามเฮ็ดนะ
โอ้ตรงที่บอกซี่เส้นเสานี่นะ
เป็น
แต่ว่ามัน
เลขอยู่เสานี่แมันบ่
มันสิแม่นบ่แต่ตัวหนึ่งนี่มันเป็น50
โอ้
โอ
ตั้วหนึงเป็น50แต่ว่าสามตัวก็ได้กับพ่อเพ่ง
เป็น532ก็ได้สิมี530
เออ
นี่ละมีเท่านั้น
อืม
532 530หรือว่าเป็นเลขที่เฮ็ดเอาแม่นบ่
อืม
แม่น
เป็นเลขสูตร
ก็อันนี้ก็ลองเบิ่ง ทางไหนได้ยินก็ให้ ถือว่า คันแม่นแม่นก็ถือว่าเป็นน้ำดวงเนาะ
เออ
ครับผม
ถ้าบ่แม่นฟังไว้ประดับซื่อนะ
อ่า
ผมก็บ่ค่อยมั่นใจ เพราะว่า ฝันอยู่ดอกฝันงวดนี้ก็ฝันว่าได้ขายเจ้าของ
ฮะ
แต่ว่าเลขอันอยู่ก้นมันนั่น มันเป็นเลข50
โอ
คันปิกอัพจอด้อยู่บ้าน
แม่นก็คิดว่ามันสิเป็น60เดี๋ยวนี้ เพราะว่าได้ถอยนั่นน่ะได้ถอยหลังมันขึ้นโน่น
อืม
อ่า
คิดว่ามันสิขึ้นตัวหนึ่ง มาในเลขตัวนี้มันไปตามเลขจานคม
อ่า
จานคมได้ 960
อืม เออ
อ่า
สันนี่มันเลยไปตำกันกับเลขอันเสียบเพิ่นน่ะ
โอ้
โอ
เออ
โอ้จานคมเลขเสือกนี่บ่พ่อ
้
แม่นเลขเสียบผูกข้อตายนะ
โอ
แต่ว่ามันก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
้
อืม
ครับ
ก็ฟัง
อ่า
เคยตามเพิ่นอยู่แม่นบ่ครับอาจารย์คมนี่
ไว้ซื่อ ตามคือกันว่า FC แต่ละคนจังผู้นี้บ่ก็ตามคือกัน
อืม
อ่า
ว่าเพิ่นได้มาจั่งซี้สิมันตกไปบ่
อืม
มันสิเพี้ยนทำใดรู้จักกัน
คือเฮาตามเบิ่งซื่อๆ
อืม
แม่น
อ่า
ตามเบิ่ง
ว่าเลขมันสิตรงกันบ่
อ่า
แม่นแม่น
เพราะว่าพ่อเป็นคนมักเลขอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
เพราะว่า ก็หาแนวทางคือกันนะ
หาแนวทางเป็นผู้หนึ่งเป็นคล้ายๆว่าเป็นนักคำนวณผู้หนึ่งก็ได้เนาะ
อืมอืมอืม
แม่น
อืมอืม
ก็คำนวณคือกัน
อ่า
ถ้าว่าสูตรนี้เฮาคำนวณแล้วมันบ่ถูก
อ่า
แล้วเฮาก็เฮ็ดสูตรใหม่ออกมา
ครับผม
เฮาก็ไล่ย้อนหลังไป
อืมอืม
ออก สี่หางวดถูกมาบ่ถ้ามันถูกมาเฮาเดินหน้ามันถูกเพื่อสูตรนี้ใช้ได้
อืม อืม
แต่ว่าก็บ่ค่อยบอกคนดอกสูตรเพราะว่าเป็นหยัง
อืม
อ่ะ
บอกไปแล้วเจ้าว่าเฮ็ดบ่ได้
อืม
นั่นล่ะ
คือสูตรนี่บ่ให้คนแต่ว่าตัวเลขให้คนอยู่แม่นบ่ครับ
ให้ตัวเลขให้อยู่
อืม
แต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งมัน
สามตัวล้วน
อืม
ก็ได้คือว่านี่ล่ะ
อืม
เออ
ถ้ามันมาก็แสดงว่าเป็นน้ำดวง
อืมแม่น
ๆโอ้
ตัวไหนครับพ่อย้ำอีกรอบนะครับ
มันก็ มีเลข30กับเลขอัน32นี่ล่ะ
30กับ 32
30 32
ก็กลับเอาแต่ว่าผมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ2ใบ
อ่ะ
แต่ว่าก็ใบละโตเนาะพอดีซื้อลอตเตอรี่มาปุ๊บ
อืม
ครับ
ก็เลยมาฝันว่าเขาเอาปลาใส่คุมาให้
โอ
อืม้
ปลาลาดปลารสน่ะมีแต่ตัวงามใหญ่ๆใส่คุมาให้
อ่ะ
อันนี้ก็เลยหูเมียก็เลยบอกกับเมียว่าโอ้
อืม
มันสิถือกันแล้วปองสิละแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่น
เออ
เลขเขาแล้ววะเต้
บัดนี้พ่อเมียอันแล้วบัดนี้นอนลงอยู่ก็เห็นเขาเจ้าเกี่ยวน่ะมาถอนใส่ในคุเลยถามว่าเจ้าเป็นหยังเกี่ยว
อ่ะ โอ้ อ่ะ
เกี่ยวไปเกี่ยวเขาพอนะ
ปาดโถ
เอ้า
ก็เลยคิดว่าเลขมันสิเข้า
ครับผม โอ้
เพราะว่างวดก่อนนั่นฝันว่าผู้หนึ่งจ้างคนไปตีเขา
ครับ
ตีเขาเป็นกองเป็นกองไว้
อืม
วันนี้ก็เลยไปว่าเอ้าโคตรดีเนาะหน้าเจ้าก็บ่ได้ดำ
อ่ะ
แต่ว่ามีผู้มาจ้างตีเขาบัดกัน
เออ
มันก็ดีตัวว่าซั่น ก็เลยว่าเลขเขามันดี
อ่ะ
ก่อน แต่ว่างวดนี้จักสิเป็นจังได
อ่ะ
แต่ว่าเอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง
โอ้ อ่ะ
แต่ว่าสูตรนี้พ่อเฮ็ดมาโดนปานใดล่ะครับ
ห้วยสามเฮ็ดมากะ ไม่ไหวมาหาจักเที่ยนี่ก็ถึง
โอ้ย
เพราะก็
อืม
ทำไมว่ามัน
2-3 ปีแล้วที่เนาะ
เออสาม
อืม
3-4 ปี5 ปีแล้วเนาะ
เออสาม
ได้รับมา
สิบเที่ยวพุ่นแล้ว
เออ
อ่ะ
เท่าไหร่ล่ะ
ออกก็มาอยู่
อืม
แต่ช่วงนี้เราบ่ค่อยมาดอกเพราะว่า
อืม
ข่อยก็ปล่อยสามตัวบ่ถือข่อยเลยบอกเราเศร้ามา
อ่ะ
<laughs>
แต่ว่าบาดนี้เริ่มเข้าแล้วบาดนี้
อืม
สามงวดสี่งวดแล้วบ่พ่อ
แม่นมาช่วงนี้ล่ะเริ่ม
ปาด เออ
สี่งวดติดเลยที่ครับนี่
โอ้
สามโตบ่ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดหลายคือเก่า
อืม
เฮ็ดเลข สูตรนี่มันเลขมี4ตัวเนาะ
อืม
เฮ็ดเลข6ตัวนี่แต่ว่าตัดแล้วมันเหลือ4ตัวก็จับแค่นั้น
อืม ครับผม โอ
อย่างจริงก็4หางก็3ตัว
้ อืม
ถ้า2ตัวก็สิเป็น4หางคือเก่า
อ่า
เลขมันบ่ค่อยติดหน้ามันติดแต่หลัง ก็ถือว่า
พ่อ แน่นแน่นแก่นแก่นตัวใด
ตาม ว่าก็ว่ามันสิมา60นี่ล่ะตัวหนึ่ง
อ่ะ
กับอันเลขกัน30
ครับผม
นี่ล่ะ
อ่า
คิดว่ามันสิมา
60 30
สามตัวเดียวพ่อ
สามตัวนี่ คือเบิ่งหนึ่งก็คิดว่าสิมาเลข ติดตัวเดียวกับประจักษ์คม
โอ
เลข้เก่าอัน บ่คือ
อ่ะ
960บ่ครับ
เออ
โอ้
นี่ล่ะย่านมาตัวนี้ล่ะ
อ่ะ สามตัว
ของเพิ่นก็ได้เก่า
โอ้มันตรงกันพอดี
แต่ว่ามันก็มาตรงก็ฝันเมื่อคืนนี่ก็ได้ลักษณะนี่ดิ
โอ
อืม้
ฝันอยู่เมื่อคืน
มันขึ้นฝันกัน
อืม
แม่น
โอ
คิด้ว่าสิมา960บ่ซั่น
อ่ะ
เว้าความฝันให้ฟังได้บ่น้อครับฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่บ่
ครับผม
เมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าไงบ่ โอ้ยใช่เว้าแต่จำบ่ค่อยได้ปานนี้
อืม
แต่ว่าฮู้ว่ามันสิมาจังซี่นะ
แต่ว่าตีเป็นตัวเลขออกมาสิมา
อ่ะ
เออ
แบบนี้ติครับ
อืม
เออ
สิมาตัวใดก็ครับ
960นี่
อ่ะ
960
อืม
แต่ว่าเลขมันก็ต่ำกันเด้ล่ะแต่ว่ามันสิซื้อได้บ่เท่านั้น
อืม เอา ก็
ตามบ่มีปัญหาดอกเนาะเพราะ
อืม
อืม
ว่ามันก็แล้วแต่โชคเด้แล้วแต่โชค
อืม
ก็แม่นอยู่แหละ
ผู้ใดโชคดีก็ได้แนวนี้เนาะ
แล้วแต่โชค แม่น
ก็สอง
ตามผมเฮ็ดผมก็ได้หา 532 523นี่ล่ะ
อ่า
532
เลขเฮ็ด
523อันนี้คือเลขสูตรเนาะ
อ่า
เลขสูตร
พ่อหยังเขาครับ
คือว่าเพ่ง
อ่า
พ่อเพ่งเนาะครับ
โอ้
งวดก่อนนั่นมันได้209
โอ้
เลขวิ่ง
สามตัวนี้ตัว
มันเข้าในเลข4ตัวนั่น
อืม ครับผม
มันละมางสั่นก็เลยว่า
อืม
อ้าวสัตว์มันคือมางสิสัตว์ก็ได้เว้าอยู่ดอก
อ่า อ่า
ครับ
แต่ว่าก็ฮู้อยู่ว่าเพราะว่าฝันว่าลักษณะว่า เห็นกวางเขานี่คือว่ามันเข้าโลด
อ่า
นั่นนะ
อันนี้คือตามหน้าที่ของพ่อเนาะถ้า
อืม
แม่น
ฝันแบบนี้สิได้เล่นมอสิเขาเล่นมาครับ
อืม
อันนี้ก็เว้าโยนที่ซื้อลอตเตอรี่มานี่ก็ว่าเลขมันสิเข้าแล้วล่ะ
อ่าครับผม
แต่ว่าสิซื้อตัวบ่
อ่า
นั่นล่ะ
โอ้ เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
อืม
นะก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อครับขอบคุณ
อ่า ครับผม
นะครับ
ครับ
พี่น้องเนาะเจ้าของสามตัวแตกสามงวดสี่งวดติดแล้วพี่น้องงวดนี้
ฟังเบิ่ง
อย่าฟังเบิ่งซื่อๆเนาะ
อยาก สิเป็นจังได
อ่า ก็ ยกเข้าได้เลย เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมสวัสดีครับ